สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า ตุลานะคะ พาทุกคนมาชมวิวบริเวณรอบๆบ้านสวนค่ะ ซึ่งเป็นวิวและบรรยากาศนะคะ ที่จะมีให้เห็นแค่ปีละครั้งนะคะ ก็คือวิวทุ่งนานั่นเอง ไปค่ะ นี่นะคะ ด้านข้างค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่นะคะของป้านะคะ ของญาติพี่น้องเนี่ยแหละนะ เขาก็ทำนานะคะเป็นบรรยากาศแบบนี้เลยเพื่อนๆดูสุดลูกหูลูกตาไปนู่นเลยค่ะ อันเนี้ยข้าวกำลังดีเลยนะเนี่ย อันนี้จะเป็นข้าวหอมมะลิสุรินทร์นะคะ เนี่ยค่ะกำลังเหลืองทองสุกแบบนี้แล้วก็อากาศก็เย็นๆด้วยค่ะ แปลงด้านในนะ ก็คือสองวันที่แล้วก็คือเกี่ยวไปแล้วค่ะ ก็จะเหลือแปลงด้านนอกแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือด้วยตาเปล่าอ่ะมันสวยมากๆเลยค่ะ แต่ในกล้องไม่แน่ใจว่าจะชัดไหมนะคะ ด้านขวามือก็จะเป็นคอกวัวเล็กๆนะคะ แล้วด้านซ้ายนี้ก็จะเป็นทุ่งนาค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ เป็นพื้นที่ดอนนะคะ แต่ว่าสามารถทำนาได้นะคะ มันจะเป็นพื้นที่ดอนจะสูงๆหน่อยนะคะ แต่ว่าก็สามารถทำนาได้ค่ะ ปีนี้ฝนดีด้วยนะคะ บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้นี่ด้านซ้ายก็จะเป็นสวนยางนะคะ ข้าวตอนนี้ถือว่าสวยมากๆนะคะ ก็คือสุกกำลังดีเลย ไม่แห้งเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่เขียวเกินไป กำลังดีแบบนี้เลย นี่นะคะ ข้าวมะลิสุรินทร์ค่ะ แล้วบรรยากาศนะ คือเนี่ยค่ะ ตัดกับต้นไม้เขียวๆนะคะ แล้วก็ท้องฟ้าสีฟ้าๆนะคะ กับหญ้าเขียวๆ คือเป็นบรรยากาศที่ ปีละครั้งเท่านั้นนะคะ พื้นที่แถวนี้นะคะ ก็จะทำเกษตรแบบสลับกันไปนะคะ บางพื้นที่เจ้าของเขาก็ปลูกยาง ปลูกอ้อยนะคะ รวมไปถึงมันสำปะหลังนะคะ แล้วก็ที่ทำกันเยอะมากๆเลยก็คือทำนานั่นเองค่ะ นี่บรรยากาศแบบนี้นะ พามาดูเลยแต่ก่อนตอนอ่าไม่ได้อยู่บ้านนะคะ อยู่ที่อื่น จะคิดถึงบรรยากาศแบบนี้มาก เพราะว่าเราโตมากับอ่าความเป็นลูกชาวนาเนาะ แล้วก็เราก็จะแบบคิดถึงบรรยากาศแบบนี้มากๆเลย โดยเฉพาะถ้าอ่ามีร้านกาแฟนะคะ ที่รอบๆอ่ะมีทุ่งนา มีแปลงหญ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะชอบมากๆเลย แล้วทุกวันนี้นะคะ ได้กลับมาอยู่นะคะ ที่บ้านเกิดแล้วก็ได้มาเห็นอะไรแบบนี้นะคะ ในรอบหนึ่งปีอ่ะ จะได้เห็นอะไรหลากหลายมากๆเลยค่ะ ก่อนที่จะได้เกี่ยวข้าวนะคะ ก็จะมีเห็ดขึ้นรอบๆนี้นะคะ ก็จะเป็นเห็ดปลวกเห็ดโคนนะคะ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติก็เยอะนะคะ รวมถึงก็จะมีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะมากๆเลยค่ะ ถ้าเรากลับมาอยู่บ้านของเรานะคะ นี่ บางแปลงเขาก็ยังไม่สุกนะคะ ด้านหน้าหน่อยยังไม่สุกเลย อาจจะเป็นสายพันธุ์ที่แตกต่างกันนะคะ หรือว่ายังไง โอ้ แปลง แปลงข้างหน้านู้นสุก สุกเยอะแล้ว นี่นะคะ ก็มีล้มบ้าง เป็นเรื่องปกตินะคะ นี่ อู้ สวยเลยนะเนี่ย นี่สวยเลยค่ะ โอ้โห โอเคค่ะ ก็จะประมาณนี้วันนี้พาเพื่อนๆนะคะ มาชมบรรยากาศทุ่งนานะคะ ที่นี่นะคะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ ตอนนี้ข้าวสุกแล้วนะคะ รอบๆเนี่ยก็จะมีการเกี่ยวไปแล้วนะคะ ฝั่งนู้นก็กำลังเกี่ยวข้าวนะคะ นี่ เป็นบรรยากาศแบบนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
Paint me a scene, city in color, the way that you see. The